สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันพฤหัส วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ค่ะ หลานชายกำลังย่างออกจากบ้านไปค่ะ คุณผู้ชม หลานข้างบ้านใส่เหยียบหลังให้ค่ะ อันยายเว้าผิดว่ามื้อนี้วันพุธว่าซั่น เพิ่นเลยว่าวันพฤหัส ผู้อื่นเปิดโรงเรียนว่าซั่นค่ะ พรุ่งนี้เปิดเทอมวันที่ 16 พอดีค่ะ คุณผู้ชม มื้อเปิดเทอมพอดี เป็นวันศุกร์พอดีเนาะค่ะ กับรัฐบาลไทยก็สิออกพร้อมกันกับวันเปิดเทอมของนักเรียนทุกคนค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ของเซียนอุดรกับของพ่อเซียนเพ็งใส่กันค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดรแล้วก็ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ ของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาของเพิ่นบ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มา 70 เฉียดไปแต้มหนึ่งค่ะ ของเซียนอุดรกับของพ่อเซียนเพ็งงวดนี้มีตรงกันค่ะ มีตรงกัน จินตนาก็เลยอยากเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งนะคะ เปรียบเทียบกันเอาค่ะ คุณผู้ชม เห็นแนวทางเนาะ เพราะว่าเทิงกับจ่อนจ่อมอกับเวลาค่ะ เวลาก็สิเบิดไปนำเนาะ จินตนายังบ่ได้ลงรัฐบาลไทยจักอันนะคะ ลงของหนุ่มภูพานไปแล้วค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม แต่ยังบ่ทันได้ปล่อยลงไอ้ยูทูบอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีกจักสองคลิปจั่งค่อยจะปล่อยลงเนาะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี่ค่ะ ร่วมเซียนนำกัน เอาสองเซียนค่ะ คุณผู้ชมจะได้เบิ่งแบบว่าเต็มๆ โลดเนาะ จะได้บ่ต้องหลายคน คุณผู้ชมก็แคปใส่กันเอาค่ะ จินตนาจะวางเทียบกันตอนถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็แคปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะค่ะ จะได้บ่ต้องเปลืองหน้าจอโทรศัพท์ของ FC ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะ แล้วก็ดูแนวทางและยังกดไลค์กดแชร์ให้อีก ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณเจ้าของแนวทางค่ะ เป็นพ่อเซียนเพ็ง เซียนอุดร แล้วก็อีกหลายๆ เซียนอยู่ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาให้เนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันแนวทางจากการคำนวณค่ะ แต่ว่าก็มีอีกอันหนึ่งอยู่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ นอกจากเซียนเพิ่นให้มาแล้วจากการคำนวณแล้ว น้องสาวของแอดเองนะคะ เพิ่นออกพื้นที่ค่ะ ออกพื้นที่ไปพบปะเกษตรกรนำหมู่บ้าน นำตำบล ต่างอำเภอของจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยค่ะ ที่นี่น้องเลยไปเห็นใน เด็กพิเศษว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม เด็กพิเศษชอบพญานาค สวดบทพญานาคก็ได้ว่าซั่น เด็กน้อยอายุ 7-8 ขวบนี่ล่ะ น้องเลยว่าบอกแนวทางน้องมานำนะคะ งวดนี้นะ 495 ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม 495 เอาว่าจะบ่บอกผู้ใดค่ะ ว่าจะซื้อก่อนก็เลยบ่ทันนั่นเนาะค่ะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าน้องบอกว่าอย่าลืมเด้อว่าซั่น ค่ะ เทื่อน้องเขาให้โชค เพราะว่าถ้าให้จริงๆแล้วจะซื้อสมุดปากกาไปให้ว่าซั่น จะได้เปิดเทอมเนาะค่ะ เอา อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางก็คือพ่อบ่ได้เดาจักหน่อยนึงค่ะ เสริมกับความเดาไปอีกว่าเราเดามามันจะแม่นไหมเนาะค่ะเนาะ คนเฮามีสิทธิ์เดาได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็บ่ต่างกับเดา แต่ว่าเดามีหลักการจักหน่อย คือคำนวณมาค่ะ มาฝากคุณผู้ชมนำ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่ผ่านมาค่ะ ของเซียนอุดรก่อนนะคะเนาะ เมื่อยท้องเมื่อยไส้ค่ะ คุณผู้ชม เว้าก็สิบ่ถืก น้ำหนักก็หลายขึ้น เอาค่ะ เซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรให้วิ่ง 6 กับ 4 งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เลขติดมี 3 ตัวค่ะ 028 เพิ่นก็เลยจับใส่ 60 เอ้ย จับใส่ 06 26 86 ค่ะ คือ 6 เป็นหลักนะคะ แล้วก็ 4 ก็มี 04 0 04 24 84 ค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ก็เลยเข้าตรงๆเลยค่ะ 06 ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้คือของเซียนอุดรเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ ของวันที่ 2 ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของวันที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ ผลออก 06 แล้วก็ 388 ค่ะ แล้วก็ของพ่อเซียนเพ็งค่ะ พ่อเซียนเพ็งของวันที่ 2 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา พ่อเซียนเพ็งให้วิ่ง 7 กับ 1 เพิ่นเลยจับใส่ 70 74 เอ้ย 70 แล้วก็ 71 แล้วก็ 11 เนาะค่ะ แต่ผลออก 06 ค่ะ เพิ่นเกินไปแต้มหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละ เอาค่ะ คุณผู้ชม เรามาเบิ่งงวดนี้ค่ะ รัฐบาลไทยของวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ พ่อเซียนเพ็งค่ะ ให้วิ่ง 7 แล้วก็ 9 ค่ะ เสียงโฆษณาขอบพระคุณคนชาวจังหวัดหนองบัวลำภู ชาวเทศบาลค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นนั่นได้นายกเพิ่นเลยออกขอบคุณนะคะ ประกาศขอบคุณค่ะ พ่อเซียนเพ็งค่ะ 7 กับ 9 เป็นตัววิ่ง ตัววินก็ 8 5 6 แล้วก็ 1 ค่ะ 8 5 6 1 จับคู่สองตัว มีสี่คู่นำกันค่ะ 79 69 89 แล้วก็ 87 นะคะ สามตัวก็มี 896 แล้วก็ 796 ท่องง่ายๆ ค่ะ คุณผู้ชมไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ค่ะ สนับสนุนรัฐบาลไทยนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ เอาค่ะ อันนี้ของเซียนอุดรค่ะ คุณผู้ชม เซียนอุดร เซียนอุดรวิ่ง 8 กับ 0 ค่ะ 8 มาอีกแล้ว 8 คือกันเลย วิ่ง 8 แล้วก็ 0 ค่ะ จับคู่ 8 กับ 0 มีเลขติด ก็คือ 9 7 5 ค่ะ เพิ่นก็เลยจับใส่ 89 87 85 นะคะ ก็คือตัวกลับกันค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้ 98 78 58 ค่ะ 90 07 05 นะคะ ของเซียนอุดรค่ะ เน้น 78 58 07 แล้วก็ 05 ค่ะ จินตนาอยากนอนค่ะคุณผู้ชม ง่วงจักเป็นจั่งใด ขนาดกินกาแฟแล้ว เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้แนวทางรัฐบาลไทยค่ะ วันที่ 16 นะคะ วันพรุ่งนี้ขอให้ปัง ขอให้มันๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ จินตนากาขอพรให้คุณผู้ชมนะคะ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ขอให้ถูกรางวัลนะคะ ลอตเตอรี่ใบสองใบก็ขอให้ถูกเลขหน้าเลขท้าย สองตัวสามตัวค่ะ ถ้าเฮ็ดจั่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการเด้อค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ